คืออะไรอะ
ลองซื้อของเปล่าพุชชีเออ100พอดีเลย
ซื้อดิซื้อดิเร็วรีบๆด่วนๆเลย
ลองป่ะ
กุชชี่แมว
เอาของไปด้วย
เรือไม่สามารถ
ปาก
ยังมี
ออกหรือ landing ได้มันบอกเรือไม่สามารถออกหรือ
ยังมี
landing ได้คืออะไรวะซื้อไม่ได้เอาเรือลง
เออโอ้ ใครอยู่ที่ยานอ่ะใครอยู่ที่ยาน
ไอ้กายตายแล้ว
หา
ฮัลโหลไอ้กายตายแล้ว ดึงศพกลับไปไหน ไอ้กาย
เหี้ยฟ้าผ่าเหี้ยมาก ว่าพี่กายแม่งนั่งด่าและเกมหัวควยนี่แม่ง
ทำไมวอลมันนำไฟฟ้าวะ
ไอ้มึง มึงนอนเหมือนกูเลยต่อยี่ปัญญาอ่อนยิบหาย
วอลไม่นำไฟฟ้าด้วยเหรอวะ
โคตรปัญญาอ่อนเลยเฮีย
วอลแต่ละท่านไม่บอกกับเราแล้วไอ้สัส
เออเป็นคนอ่อนเลยฟิตไม่รู้ใครเหมือนกันไอ้เหี้ย
กูว่าเราไม่เหมาะกับ
โลกเนี่ย
ไอ้เหี้ยอากาศอย่างนี้ไอ้ต่อแค่นั้นเลย
ถืออะไรไม่ได้เลยสัสแค่วอลเดี๋ยวยี่แบงค์ว่าพวกกูเดี๋ยวพวกกูขอให้มึงตายแบงค์ ตอนมึงไปหยิบของอ่ะก็มึงโดน วอลแม่งนำไฟฟ้าเลย
ของเต็มเลยเหี้ยแบงค์ไม่เห็นนะ
ของเจออะไรวะ
วิอย่าร้อง
น้องรวยแล้ววะ
แย่แล้วเพื่อนตัวกูเห็นผีผู้หญิงอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่เห็นผีผู้หญิง
ของเต็ม
น่ามีของนะพี่
ไอ้พี่เห็นผีผู้หญิงไอ้ต่อ
ชิบหายอะไรสัส
ของเต็มเมื่อกี้
ยี่แบงค์ทิ้งยี่แบงค์ ยิงวอยเกน้องมันก็ขยันในสัตว์แต่บอกของเต็มบอกไว้ยัง
เนี่ยคนอื่นไปไหนหมด
สองคนตายแล้ว
หา
เยฟรีก็กำลังจะตายผีผู้หญิงแม่งกำหนดชะตาแล้ว
โดนฟ้าผ่าตายอ่ะ
แล้วกูจะอยู่ทำเหี้ยอะไร
96 บาทเลยว่ะภาคนี้
เอาตายหมดแล้วเหรอ
ใช่เหลือแค่น้องคนเดียว
น้องจะไปไหนวะ
เอา ตายได้ มันตายอ่ะ
มันโง่ตายฟ้าผ่า
ไอ้สัส
สองคนเลยเหรอมันถือว่าแก้กี้เหรอวะ
มันถือนั้นอ่ะพั่ว
ได้ วอกกี้สัส
แล้วตายสองคนเลย
ว้า
พวกกูโยนไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ได้ไหมแบงค์ไปเอาของน้องได้ไหม อีกชิ้นนะ
ได้
น้อง มึงจะตายอีกคนใช่ไหมน้อง
ระวัง
ของที่ถือมาเนี่ย น้องปล่อย อย่าไป
ของอยู่ข้างหน้า
น้องน้องวางวาง
อย่าไป
น้อง
น้องก็วางน้องวาง
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าเหรอเนาะ
กูไม่ได้ยินกูได้ยินแค่น้องวางแล้วกูก็
เสียงไฟฟ้าช็อตอะเมื่อกี้
วางไม่ทันไอ้เหี้ยกูกำลังคิดอยู่
โอ้โหนี่ก็นำไฟฟ้าว่ะไอ้เหี้ยวอกกี้ไม่นำไฟฟ้าเฉยใช่
มันวะนำไฟฟ้าหมดเลยเหรอ
เออพวกที่มันเป็นเหล็กอะนำหมดเลยไอ้เฮีย
เออ
ไอ้ที่กูก็ไม่ทันคิดไอ้สัตว์
แบงค์วางแบงค์ แบงค์วางแบงค์ แบงค์ไอ้แบงค์
ว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูละเบื่อไอ้เฮียแบบอย่างนี้
โอ้ พี่โลชิบหาย ไอ้พีทปล่อยผีเด็กมาหักคอมึง
เหี้ยแล้วของโคตรเยอะ เฮ้ย
แบงค์ไอ้เหี้ยแบงค์
เฮ้ยพี่แบงค์
<laughs> ไอ้เหี้ยบอกกูโง่ไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไอ้ฟีดของข้างๆข้างๆยานฟีดข้างๆยานมีของ
ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ทันไอ้เหี้ย วิ่งหนีไม่ทัน
เออเนี่ยข้างๆยานเลย
เหี้ยมันบอกกูโง่ไอ้
เฮ้ยกูวิ่งแล้ววิ่งหนีไม่ทัน
ของทั้งหมดอะเพราะว่าของเยอะมากไอ้
สัส มึงก็ต้องโดนบ้างไอ้
มันหนักอ่ะ
เหี้ย
เหี้ย
มันอ้วนเลย
ขอให้ฟ้าลงโทษมึงอย่างหนัก
เออใช่ป่ะมันอ้วนเว้ยมันวางไม่ทันวางทันก็วิ่งไม่ทัน
ถ้าไอ้ฟีตายได้จบเลยนะเว้ย
ไปต่ออะไรมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายฟ้าผ่าเนี่ย
ที่บอก
เอาไปแค่ปืนนะไปจ่ายไม่ได้มาโอเคโอเคเลย
แต่ท่าเลยไอ้สัส
เทสเทสเทส ก็ไอต่อถ้าเราไม่มาดาวไททันเราจะไม่ได้ตังค์2,000นะเว้ยมันเป็นวิธีเดียว
ได้ยิน
ปหนึ่งไม่ควรสอบ มีของนะเก็บก่อนก็ได้นะแบงค์ ตรงข้ามแบบตรง
แบงค์น่าจะไม่มีวอล
ทางตันทางตันหมดเลยทางตันหมดเลย
ไม่มีวอ กูมาแค่ปืน ซึ่งไม่น่าเลย
งั้นถ้าดูเองต่อจะช่วย
อันปะอัน
กูต้องอยู่ใกล้ไอ้แบงค์ไว้อ่ะไม่งั้นไปไม่ได้เอ้ยไม่งั้นไอ้แบงค์จะตายฟรี
ข้างหน้ามีของสองชิ้น
โอเค
เฮ้ยขอทอเฉย
ข้างล่างเต็มเลยเออ
ด้านซ้ายชิ้นด้วยถ้าเดินตรงไป
ได้
ล่างชิ้นหนึ่งชิ้นโอเคด้านซ้ายสอง
จริงปะ
ไงวะ นั่นแหละทางยาวเดินไป ของข้างหน้า
มีป้อมปืนนี่
เจ็ดแม่
คือป้อมปืนเหรอ
ใช่
มีระเบิด
ห้องทางตันดิ
ลบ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 ไปเก็บของก่อนกู ตามมาหน่อยดิ
อะไรกัน
มีไฟฉายอ่ะแบงค์ไปทางไหนอ่ะ
ไม่มีไปไหน
กูมี
ทางล่างข้างบนอะ
ลองไปแล้ว
โดนยิงไงนี่ ไอ้ อุ้ยสาดทำไม
ทางนี้เหรอ
เอาทางนั้นแหละ
เออเออ ขึ้นมา
เราต้องห้ามตายอ่ะ
ไปต่อ
ต้องห้ามตายกันเด็ดขาดเลย
ของไปเก็บก่อนเลยปะ
ตอนนี้
ดูทางออกไป
อีกบานปะอีกบานปะอีกบานปะ
ตอนนี้ ตอนนี้ได้ 200กว่า
ไปทางออกปะ
น้องนี่ไม่ต้องลงไปก่อนนี่โยนโยนโยนตรงนี้โยนตรงนี้โยนตรงนี้กดโยนลงไปเลยเออ
ไปทางยาวเลยว่ะ ลงบนก่อน
ตาน
ไอ้ข้างล่างมีของกายล่างของเยอะของเยอะ เก็บรูปภาพหน่อยเอาปืนเอาปืนหลบไกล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 หลบปืน
ทำไมพี่ปิ๊นมันเงียบไปล่ะ
ทางล่างมีของนะแล้วก็ในห้องนั้นก็มีของอีกชิ้นหนึ่งด้วย
ในห้องนี้เหรอ
ประตูไปข้างหน้าก่อนไอ้ประตูข้างหน้ามันมีของด้วยตรงไปตรงไป นั่นแหละมีของสองชิ้น
มันมีป้อมปืนอ่ะ
ขึ้นบนไปลองโยนขึ้นบนไป
ข้างบนเหรอ
ตันตัน
ข้างบนมันทางออกนี่
นี่ต้องมาทางนี้ ทางนี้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 ทางล่างลงมา
ข้างหน้า
ข้างหน้า3 ชิ้นนะ 4 ชิ้น
เสียงอะไรวะ
5 ชิ้น ข้างหน้าของเยอะ
กระดิ่ง
ใช่ของเยอะมาก
ของเยอะมาก
แนะนำให้รีบกลับ
เออแล้วกูว่าของไปไว้กันไป
แล้วก็
มีของอีกไหมแถวนี้
แล้วก็มี
มีอีก
กำลังมาหา
บอลกำลังมาหา
ของวะ
น้องถือได้น้องถือได้ไหมน้อง
ถือได้ถือได้
ไหม
มาเร็วมาเร็วมีมอนกำลังมาหาอะไรสักอย่าง
น่าจะตัวดำเลย ไอพี่บอกว่าตัวดำ
ถ้ามาก็ให้ชี้อยู่ไหนยิงได้
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้เหี้ยนี่ประตูปลอมนะไอ้สัตว์อย่างเหี้ยกูบอกเลยตะเกีย
ร้องอ่ะ ไปต่อ
มียักษ์
มียักษ์ด้วยด่านนี้ มีหมาด้วยมีผีเด็กด้วย
เอาไงไปต่อไหมหรือยังไง
เอาไงอะ
3แล้ว
อันนี้ได้ไปถึงพันทีป่ะถึงพันยังไม่ถึงทีป่ะ
ได้671แล้วอ่ะตอนเนี้ย
พอลองไปต่ออ่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ
สักพันก่อนอ่ะ
อีกนิดนึงจะพันแล้วอ่ะ
800ก็ได้900สักพัน
มีเสียงหมา
800-900 พันนึงอ่ะ
มาแบงค์
มาเกิดข้างยานมาเกิดข้างยาน2 ตัว เออหมาเกิดข้างยาน2 ตัวปีบอก
ยักษ์
ตัว
หมาฆ่าได้นะเอาหมาป่ะ
มียักษ์ด้วย
มียักษ์ด้วยแบงค์มันมียักษ์อ่ะมันมียักษ์อ่ะแบงค์มันมียักษ์ยักษ์ฆ่าไม่ได้
ยักษ์ฆ่าไม่ได้ต้องหมาฆ่าได้อย่างเดียว
ไอต่อโยนลงไปโยนลงไปนี่โยนลงไปอย่างงี้
ของเยอะว่ะแต่จะลงไปยังไงให้ไม่โดนยักษ์แดกวะ
ต้องปิดวอลเลยน้องปิดวอลแล้วเงียบเลยก็ต้องแอบ
ก็ดีใช่ ให้มันกดล่อที่ยานได้ปะแบบกดเสียง
ของข้างล่าง
โยนของนะเดี๋ยววาร์ปมา
เอามาที่โยนของตก
เอาไงอะ ยักษ์มันอยู่ทางขึ้นบันไดนะ
ไม่ถ้าของมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วก็โยนลง ดูเอาของเอาของ
ที่มันฉลาดไอ้สัตว์ มันยืนเฝ้าของไอ้เหี้ย แบงค์ตีเหรอวะไม่ใช่
คือวันไหนกูก็ไม่มีสติ
เออนี่ไงสองตัวบินบอก
วิ่งไปเข้า เหี้ยยักษ์
เอาพันก่อนนะเอาพันนะเอาพันนะ
มาแล้วเพื่อน
มาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน เหมือนมีเด็กรออยู่ข้างนอก
ใช่ตรงนี้แหละทางออก
นะ ไม่นะมันวิ่งเข้าไปข้างใน ประตูปิดอยู่อ่ะ
หา
กูเห็นผีเด็กด้วยเมื่อกี้หลังยานประตู
พี่รู้ป่ะ กูได้ยินอะไร
กูได้ยินเสียงไอ้ต่ออ่ะ
กูได้ยินเสียงพี่ต่อ
เออกูได้ยินเสียงไอ้ต่ออ่ะเสียงไอ้ต่อพูดว่าแบบใช่ตรงนี้ป่ะ
กูได้ยินพูดว่านี่ไงไอ้แบงค์ออมสลามได้
ไอ้เหี้ย
เอาสลามได้
กูละเซ็งไอ้เหี้ยไอ้หมาปัญญาอ่อนชิบหายอ่ะ
เออกูนั่งยองมันยังมากัดกูเลยสัตว์แต่แม่งก็เดินของกู
เอาอยู่ๆหมาแม่งวิ่งขึ้นมากัดเฉยเลย
นั่งยองหรอกกูเดินเนี่ย คือ
เออ
กูเดินนิดหน่อยมันไม่มีเสียงไม่ใช่เหรอวะยองเดินไม่มีเสียงไม่ใช่เหรอวะหรือมี
ยอง กูยองแล้วกูนิ่งแล้วอ่ะไอ้ที่มันพุ่งมาหากูเฉย
ไม่ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมันจะกินเลยเว้ย ใกล้มาก กูเห็นผีเป็นตัว